เอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้าก็ชงงามชงตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก่มองคำชมคนจะได้เสียไปทุกสิ่ง ลูกสองสิ่งหน้าตางามยิ่งยิ่งระเบียบจะสาวบางโพ
อ้าววันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ
ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่คนจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์หน่อยฮะ
เปิดกาชานั้นปวดใจ เปิดเราไม้แค่ปวดเอว
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ยังไงเราก็มาเปิดกันเลยนะครับ วันนี้มาสุ่มการ์ดบอสนะครับ
เอาเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับเอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เอาเลขเข้ามาเลย
มาดูกันว่าครับว่าผมจะได้การ์ดอะไรในวันนี้ครับ
หน้าก็ชงงามชงตาสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก่มองคำชมคนจะได้เสียไปทุกสิ่ง ลูกสองสิ่งหน้าตางามยิ่งยิ่งระเบียบจะสาวบางโพ วัดสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง
อ้าวจะกดแล้วนะครับ อะไรจะมาก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
อ้าว เออ ลุดซ้ายลุดขวา
ย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
ลุดซ้ายลุดขวา
เอาเลขเข้ามาแล้ว
อ้าวไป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 
รอบนี้สาวบางโพ ยิ้มก็หน้าก็ชงงามชงตา
ฮะ
สาวบางโพ
เพื่อได้โก้จริง
ยิ้มมีเสน่ห์แก่มองคำชมคนจะได้เสียไปทุกสิ่ง
เอ้ยอะไรวะ
ลูกสองสิ่งหน้าตางามยิ่งยิ่งระเบียบจะสาวบางโพ
ผมบังจออยู่นะครับ แป๊บ ปิดแล้วตอน
วัดสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง
เฮ้ยรองเท้า
สาวบางโพนี่คนจริง
โอ้
เอามาชมเอลแดนเซอร์หน่อยฮะ
มูนไลท์ เยี่ย สาวบางโพนั้นโก้จริงๆนะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
อ้าว อ้าวอ้าว ขอบคุณสำหรับมูนไลท์นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
เดี๋ยวเต้น
เอาเลขเข้ามา
จบคลิปก่อน
รอบนี้สาวบางโพ
อู้สั่นเลยตอนนี้
ยิ้มก็หน้าก็เชิงงามเชิงตาสาวบางโพนี่คนจริง
เต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเต้นปิดคลิปเลยครับดีใจมากเลยครับผมสั่นมากเลยตอนนี้
ลึกสองเสียหน้าตางำยิ่งยิ่งมาเบียดสาวบางโพ
ขอบคุณสาวบางโพที่ให้มูนไลท์มากับผมนะครับวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้จริงๆครับ อย่าลืมนะครับ เปิดสาวบางโพเปิดกาชาครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ
เอามาชมเอลแดนเซอร์หน่อย